สนับสนุนการทำข่าวโดยเงินฝากออมทรัพย์ทวีโชคให้มากกว่าเงินฝากโดยธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรจังหวัดอ่างทอง จังหวัดอ่างทองจัดงานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก โดยเมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกา นายประวิน ชวนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นประธานในพิธีทำบุญตักบาตรณบริเวณถนนหน้าศาลากลางจังหวัดอ่างทองหลังเก่าหน้าพระพุทธอภิบาลบารมีศรีเมืองอ่างทองได้นิมนต์พระสงฆ์จำนวน แปดสิบเจ็ด รูปออกรับบิณฑบาต จากนั้นเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีได้มีพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบหก พรรษา ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ ท่าน้ำแม่น้ำเจ้าพระยาศาลากลางจังหวัดอ่างทอง ว่าที่ร้อยตรีสุรัตน์เกิดมะลิประมงจังหวัดอ่างทองกล่าวว่าโดยในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เป็นปีมหามงคลที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเฉลิมพระชนมพรรษา แปดสิบหก พรรษา ในวันเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ในโอกาสมหามงคลนี้สำนักงานประมงจังหวัดอ่างทองร่วมกับหน่วยงานภาครัฐเอกชนและประชาชนทุกหมู่เหล่าของจังหวัดอ่างทองได้จัดพิธีปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำเพื่อถวายเป็นความจงรักภักดีถวายเป็นพระราชกุศลและเฉลิมพระเกียรติแด่พระองค์ท่าน โดยในครั้งนี้ได้มีการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำลงสู่แม่น้ำเจ้าพระยารวมทั้งสิ้น หนึ่งล้านตัว ต่อมาเมื่อเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีนายประวิน ชวนิประสาทผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองเป็นประธานในพิธีถวายพระพรชัยมงคลและพิธีอัญเชิญพระแสงราชศาสตราในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ คราวที่พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว เสด็จประพาสมณฑลฝ่ายเหนือ ได้พระราชทานพระแสงราชศาสตราแก่เมืองอ่างทองเมื่อวันที่ สอง ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ โดยพระยาวิเศษชัยชาญ อวบเปาโรหิต ผู้ว่าราชการเมืองในขณะนั้นเป็นผู้รับพระราชทานณพระพราโรงพิธีเมืองอ่างทอง พระแสงราชศาสตราที่พระราชทานครั้งนี้เป็นสัญลักษณ์แทนพระองค์และเป็นที่ระลึกถึงการเสด็จในครั้งนั้นอีกทั้งเป็นอาวุธสำหรับแทงน้ำในพิธีถือน้ำพิพัฒน์สัตยาประจำปีของเมือง ต่อมาในเวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีได้มีพิธีมอบกิตติบัตร พ่อตัวอย่างจังหวัดอ่างทองประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ หอประชุมอำเภอเมืองอ่างทอง โดยในส่วนจังหวัดอ่างทองได้คัดเลือกจำนวนสองท่าน คือนายสุนทรหงส์อุปถัมภ์ชัยและนายสุชินจิตตสุโธ สำหรับพ่อตัวอย่างที่ไม่ได้รับการพิจารณาคัดเลือกให้เป็นพ่อตัวอย่างแห่งชาตินั้น จังหวัดอ่างทองได้พิจารณาและเล็งเห็นว่าเพื่อเป็นเกียรติและเป็นการยกย่องเชิดชูเกียรติในฐานะพ่อตัวอย่างของจังหวัดอ่างทอง จึงได้มีการจัดมอบประกาศนียบัตร ให้กับพ่อตัวอย่างจังหวัดอ่างทอง ซึ่งประกอบด้วย ห้า ท่านดังนี้ หนึ่ง นายวิจิตรเกษมสุข รองนายกเทศมนตรีตำบลโพสะอำเภอเมืองอ่างทอง สอง นายโสพล รักไทยวัฒนา ข้าราชการบำนาญ สาม นาวาเอก สมพร ทรัพย์สิน ข้าราชการบำนาญ สี่ นายลำไย ชื่นขจร ผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน และ ห้า นายบุญชู ชูวงศ์ นายกเทศมนตรีตำบลสามโก้ อำเภอสามโก้ จากนั้นเวลา สิบนาฬิกา ได้มีพิธีมอบเข็มที่ระลึก และประกาศนียบัตรสำหรับผู้บริจาคโลหิต ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ หอประชุมอำเภอเมืองอ่างทอง นางมนสุดาชำนิประสาท นายกเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทอง กล่าวว่า ด้วยชาวจังหวัดอ่างทอง เป็นผู้มีกุศลจิต บำเพ็ญประโยชน์ช่วยเหลือเกื้อกูล ต่อผู้ประสบสถานภัยต่างๆ ด้วยการเสียสละทั้งกำลังกาย กำลังใจ กำลังทรัพย์ สนับสนุนกิจการเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทองมาโดยตลอด โดยเฉพาะอย่างยิ่งได้ร่วมกันบริจาคโลหิต เพื่อช่วยเหลือผู้ป่วยเสมอมา และในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก มีผู้มีจิตศรัทธา บริจาคโลหิตครบตามจำนวนครั้งที่สภากาชาดไทยได้กำหนดไว้ โดยเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทอง ได้มีการจัดมอบเข็มที่ระลึก และประกาศนียบัตรให้แก่ผู้บริจาคโลหิตจำนวนทั้งสิ้น สองร้อย ราย นอกจากนี้ยังมีการออกหน่วยรับบริจาคโลหิต ณ จวนผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองหลังเก่า โดยมีผู้บริจาคโลหิตเข้าร่วมบริจาคโลหิตจำนวนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด ราย จำนวนโลหิตประมาณ แปดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ซีซี และเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที จังหวัดอ่างทอง ได้จัดพิธีถวายเครื่องราชสักการะ และพิธีจุดเทียนชัยถวายพระพรชัยมงคล แด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ณ บริเวณสนามหน้าศาลากลางจังหวัดอ่างทอง โดยมีนายประวินชนิประสาท ผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทอง และนางมนสุดาชนิประสาท นายกเหล่ากาชาดจังหวัดอ่างทอง ลงนามถวายพระพรชัยมงคล และเปิดกรวยดอกไม้ ถวายเครื่องราชสักการะ จุดเทียนชัยมงคล ถวายพระพรชัยมงคล เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ห้า ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก จากนั้นข้าราชการ นักเรียน นักศึกษา พ่อค้าและประชาชนชาวจังหวัดอ่างทอง ร้องเพลงสรรเสริญพระบารมี และเพลงสดุดีมหาราชา เฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ ด้วยความจงรักภักดี และสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่าน ณรงค์ชาติทรัพย์สินถ่ายภาพ ว่าที่ร้อยตรีวิมุตติอัยรากุลวัฒน์ สำนักงานข่าวท้องถิ่นจังหวัดอ่างทอง รายงาน